วันนี้จะมาทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวของดีพิษณุโลกนะครับ นี่ต้มหม้อใหญ่ๆบึ้มๆอย่างนี้เลยครับ เริ่มต้นมาเตรียมวัตถุดิบกันนะครับ หั่นหัวไชเท้านะครับอ่าผักชี เลือดนะครับเกียมเลือดหั่นเป็นเต๋านะครับ ซอยกะหล่ำ จากนั้นเอาไก่มาล้างนะครับทำความสะอาด ใส่เครื่องตุ๋นลงในหม้อนะครับ จากนั้นใส่หัวไชเท้าใส่ไก่ ลงไปนะครับ นี่เป็นอย่างนี้เลย พอน้ำเดือดเสร็จปุ๊บเราใส่เลือดลงไปนะครับอ่าจากนั้นเรามาลวกเส้นกันนะครับ ใส่เส้นใส่กะหล่ำนะครับ แล้วก็ลวก ใส่ในชามอย่างนี้เลยนะครับอ่าจากนั้นมาใส่ก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ เสร็จแล้วเรามาปรุงรสชาติกันนะครับ ใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มความกรอบด้วยกระเทียมเจียว เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาว เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำตาลน้ำปลาพริกนะครับ แล้วก็ใส่ถั่วลงไปนะครับ จากนั้นคนให้เข้ากัน เสร็จแล้วเรามาลองชิมกันนะครับ อือหือ บอกเลยว่าแซ่บถูกใจ